เสียงกลองที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นี้นะคะ เป็นเสียงกลองที่มาจากกลองที่ประดิษฐ์เอง ซึ่งนับเป็นจุดขายในการเรียกลูกค้าให้เข้ามาซื้อของในร้านของคุณลุงชาญศักดิ์สังวานเพชรอายุ 61 ปี ซึ่งเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองที่ตั้งร้านอยู่บริเวณข้างมินิบิ๊กซีถนนสุริยวงศ์ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ลุงชาญศักดิ์นะคะจะปั่นจักรยานมาตั้งร้านขายเสื้อผ้าและกางเกงยีนมือสองพร้อมเปิดเพลงตีกลองที่ประดิษฐ์เองอย่างสนุกสนานแบบนี้เพื่อเรียกลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาและเป็นการสร้างจุดขายและสร้างความสุขให้กับตนเองโดยคุณลุงชาญศักดิ์เนี่ยก็บอกว่าคุณลุงตีกลองขายของมากว่า 2 ปีแล้วค่ะเหตุที่ต้องเลือกตีกลองขณะที่ตั้งโต๊ะขายของเพราะว่าตั้งใจจะสร้างจุดเด่นในการขายของให้กับตนเองแม้จะขายของไม่ได้ก็ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้แก่ตนเองที่ได้ตีกลองในเพลงที่ชื่นชอบโดยเพลงที่ลุงชื่นชอบมากที่สุดนะคะก็คือเพลง Rock Bottom ของวง UFO บางครั้งคนก็ชื่นชมยกนิ้วโป้งให้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะถูกมองว่าคุณลุงเนี่ยสติไม่ดีค่ะแต่ลุงก็เข้าใจนะคะว่าเป็นมุมมองของแต่ละบุคคลแต่ทำแล้วมีความสุขก็พอแล้วค่ะสำหรับสินค้าที่นำมาขายส่วนใหญ่เป็นกางเกงยีนนะคะซึ่งราคาจะมีตั้งแต่ 90 บาทขึ้นไปจนถึง 200 บาทใน 1 อาทิตย์ขายได้ประมาณ 4-5 ตัวเท่านั้นค่ะซึ่งบางครั้งก็ไม่พอต่อค่าใช้จ่ายเนื่องจากต้องนำเงินที่ขายได้มาหมุนเวียนเพื่อซื้อสินค้าที่จะนำมาขายบางวันที่เงินไม่พอก็ต้องไปขอข้าววัดกินบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอายค่ะขอเพียงมีข้าวกินก็เพียงพอแล้วซึ่งคุณลุงชาญศักดิ์ปั่นจักรยานไปหาซื้อสินค้าจากร้านขายของมือสองจากประเทศญี่ปุ่นแถวตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณลุงชาญศักดิ์ได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ต้องถูกออกจากงานจึงตัดสินใจไปหาซื้อเสื้อผ้ามือสองมาตั้งโต๊ะขายพร้อมๆกับทำในสิ่งที่ตนรักนั่นก็คือการตีกลองค่ะ กลองที่ตีอยู่นี้นะคะก็เป็นกลองที่ประดิษฐ์เองมากับมือเลยค่ะโดยโครงเนี่ยทำมาจากเหล็กค่ะนำเอากระดาษลังใส่ลงไปในถังน้ำแล้วเอาผ้าพันเอาไว้เพื่อให้เกิดเสียงคล้ายๆกับกลองชุดมากที่สุดสำหรับกลองที่ประดิษฐ์เองชุดนี้นะคะเป็นกลองคู่ชีวิตของตนเองที่อยู่กับคุณลุงมานานกว่า 20 ปีค่ะซึ่งคุณลุงก็บอกอีกด้วยนะคะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้สอนและให้คำแนะนำกับมือกลองวงดนตรีชื่อดังเรียกว่าชีวิตเนี่ยเคยอยู่ในจุดต่ำสุดจนขึ้นไปยังจุดสูงสุดแล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่จุดต่ำสุดอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นไรแค่ได้ทำในสิ่งที่รักทำทุกวันให้ดีก็เพียงพอแล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตของคุณลุงวัย 61 ปีที่สู้ชีวิตด้วยการตีกลองขายของมือสองค่ะ